เจ้าบุ๊ก เอกนิษฐ์ ปัญญาตัวรุกวัย 23 ปีแข้งทีมชาติไทยจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดกลายเป็นแข้งรายล่าสุดที่ได้ออกไปสานฝันค้าแข้งณต่างแดนหลังถูกปล่อยยืมให้กับอุราวะเรดไดมอนด์ยอดทีมแห่งเจลีกด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือน เรื่องราวของเด็กหนุ่มจากอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายเป็นลูกชายคนเดียวในครอบครัวที่มีคุณพ่อเสกสรรมีความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลและคุณแม่อนงผู้คอยสนับสนุนความฝันของลูกชายเสมอเป็นส่วนสำคัญในแรงบันดาลใจแรกที่ทำให้เจ้าตัวมุ่งมั่นในการเดินทางบนเส้นทางลูกหนัง ไอ้หนูผู้มีความรักฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจมุ่งมั่นฝึกฝนจนสามารถเป็นหนึ่งในนักเรียนโรงเรียนกีฬาอบจ.เชียงรายนอกจากจะชื่นชอบในการดูถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอลแล้วตัวเขายังเป็นแฟนตัวยงของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเริ่มตามเชียร์ตั้งแต่สโมสรยังอยู่ในลีกดิวิชั่น 2 หรือเดิมในชื่อลีกภูมิภาคมีโอกาสเข้าไปสัมผัสแรงบันดาลใจแข้งบ้านเกิดอย่างวสันต์นาทสันวัชรากรไกรถิ่นจนเจ้าตัวยกระดับจากแฟนบอลรุ่นจิ๋วเข้ามาเป็นหนึ่งในอะคาเดมี่ลูกหนังของเชียงรายยูไนเต็ดรุ่นเดียวกับชติพัฒน์พุ่มแก้วอีกหนึ่งลูกหม้อของสโมสรเชียงรายที่ปัจจุบันได้เติบโตไปตามถนนสายลูกหนังเช่นเดียวกัน ความฝันของเด็กบ้าบอลเติบโตอย่างรวดเร็วในเส้นทางสายอาชีพในช่วงปี 2015 กับช่วงวัย 15 ปีเศษแต่ฝีเท้าถือว่าเกินอายุจนโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นกุนซือกวางซงในตอนนั้นมอบโอกาสใส่ชื่อเจ้าตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และก็เคยทำสถิติแข้งอายุน้อยที่สุดที่สามารถพังประตูในไทยลีกในเกมที่เชียงรายยูไนเต็ดบุกแพ้เมืองทองยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-4 กับวัย 15 ปี 11 เดือน 28 วัน ประตูดังกล่าวทำให้ชื่อของเอกนิษฐ์ ปัญญาถูกจับตามองทันทีในสารระบบฟุตบอลไทย เส้นทางของดาวรุ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้รับโอกาสลงสนามเพื่อประสบการณ์การค้าแข้งที่สูงขึ้นแม้จะเคยลงเล่นลีกสูงสุดในปี 2015 แต่ก็ยังไม่ใช่เวลาที่จะยึดตัวจริงให้กับเชียงรายยูไนเต็ดทำให้ปี 2017 เชียงรายส่งเจ้าตัวไปเล่นกับเชียงรายซิตี้จนมีส่วนสำคัญพาทีมจากลีกภูมิภาคขึ้นมาสู่ไทยลีก 3 และผลงานยอดเยี่ยมกับการเล่นเชียงใหม่ FC ในไทยลีก 2 ปี 2019 เลกแรกทุกรายการปีนั้นลงไป 17 เกมยิง 5 ประตูจนเชียงรายยูไนเต็ดต้นสังกัดต้องดึงกลับมาช่วยทีมในเลก 2 ของไทยลีกและตัวเขาก็กลายเป็นหนึ่งแข้งประวัติศาสตร์ชุดแชมป์ไทยลีกของเชียงรายยูไนเต็ดในปี 2019 ความฝันสูงสุดของนักฟุตบอลอาชีพคงหนีไม่พ้นการก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยเจ้าบุ๊กผ่านประสบการณ์การติดทีมชาติเยาวชนไม่ว่าจะเป็นรุ่น U18 และ 19 ปีแต่เกมในนามทีมชาติที่ทำให้บุ๊กเอกนิษฐ์ ปัญญาเป็นที่รู้จักของแฟนฟุตบอลชาวไทยเกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะที่กล้าส่งแข้งอายุน้อยลงเล่นตัวจริงและตัวเขาก็สามารถเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยให้ช้างศึกเอาชนะ UAE ไปด้วยสกอร์ 2-1 ในปี 2019 เอกนิษฐ์ถือเป็นแข้งที่ถูกได้รับการจับตามองเสมอตัวเขาจึงมีชื่ออยู่ตามข่าวได้รับความสนใจบ่อยครั้งจนกระทั่งช่วงที่ฮือฮาที่สุดในเดือนมิถุนายนปี 2563 ฟุตบอลไม่ทำการแข่งขันเนื่องจากภัยร้ายโควิดแต่ช่วงเวลาดังกล่าวเมืองทองยูไนเต็ดได้ยื่นสัญญามูลค่า 55 ล้านบาทให้กับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดพิจารณาเนื่องจากชื่นชอบมาอย่างยาวนานแม้ว่าดีลนั้นจะถูกปฏิเสธแต่หลายคนเริ่มมองเห็นมูลค่าฝีเท้าของเจ้าบุ๊กที่ขยับขึ้นมามีตัวเลขถึง 55 ล้านแต่ในมุมมองของแข้งรายนี้บอกว่าช่วงนั้นเจ็บอยู่และตกใจพอควรกับข่าวที่ออกมาพร้อมกับตั้งคำถามกับตัวเองว่าเมืองทองจะซื้อเราในสภาพที่ไม่สมบูรณ์จริงๆหรือสุดท้ายแล้วด้วยการตามหากันและกันของทั้งสองฝั่งก็กลายเป็นสมาชิกของเมืองทองในที่สุดและปัจจุบันพร้อมกับออกเดินทางไปล่าฝันที่เจลีก นักฟุตบอลอาชีพกว่าจะก้าวขึ้นมาสู่แข้งเงินแสนเงินล้านล้วนผ่านประสบการณ์กับเงินเดือนเดือนแรกในฐานะแข้งวัย 15 ปีตอนนั้นได้รับเงินเดือนละ 3,000 บาทรวมเบี้ยเลี้ยงซ้อมตกอยู่ประมาณ 7,000 บาทต่อเดือนทุกบาททุกสตางค์เจ้าบุ๊กนำเงินเข้าบัญชีพ่อแม่เพราะตัวเองถือว่าไม่ได้มีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนัก รายได้จากฟุตบอลเริ่มเก็บเล็กผสมน้อยมาตั้งแต่ช่วงแรกๆจนขยับสู่การมีรายได้ที่สูงขึ้นและยังมีเวลาการเดินทางบนเวทีฟุตบอลอีกยาวนานเจ้าบุ๊กตัดสินใจซื้อบ้านในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายตอบแทนคุณบุพการีที่อุ้มชูดูแลเขาเป็นอย่างดีด้วยมูลค่า 3 ล้านบาทเศษและยังสามารถสร้างมูลค่าลูกหนังไปได้ไกลมากกว่านี้กับเส้นทางลูกหนังที่ยังอีกยาวไกลเวทีเจลีกรอเขาอยู่ณขณะนี้